ใหม่ๆเลย นี่จ้ะ สวยๆอันนี้ลงกันใหม่ๆมาจากบ่อเลยนะ เนี่ยใครจะมา ประมาณนี้ครับ อ่ะ ขออนุญาตนะครับ ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่มาดู มาดูได้เลยช่อนร้อยสามสิบ แบบนี้เลยอ่ะ อาจจะทำปลาสลิดนะครับผม อันนี้แช่เกลือแล้วนะแต่ยังไม่ได้ตากแห้งนะครับบาทเหมือนกันครับอันนี้แปดสิบห้าบาทนะ อ่านู่นยาวไปนู่นเลยนะ อ่าเพิ่งจะเห็นนะปลาช่อนปลาร้าเนี่ยเนี่ยเจ้าแรกเลยเนี่ย ประมาณเนี่ยครับนี่นี่ร้อยยี่สิบห้า มีหลายไซส์นะโลเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบบาทใหญ่นะเพื่อนนะไซส์เกือบครึ่งโลเลยนะ เป็นปลาเค็ม ปลานิลปลานิลครับผม ทำถุงไว้แล้วมีก้างอยู่นะครับเพื่อนนะแต่ก็อร่อยเนี่ยแบบ ไปทอดกรอบๆได้เลยอันเนี้ย อันนี้ปลาปลาตะเพียนแร่เห็นไหมขอชมหน่อยนะอาจจะประมาณนี้ครับผม สามสิบบาทครับผมเป็นปลาปลาจีนปลาจีนปลาส้มนะ นี่จ้ะ สามแพ็คร้อยเนี่ยนี่แบบนี้เลยอ่ะ พอ นะ แบบนี้อ่ะไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะ เนี่ยตัดหัวตัดหางเรียบร้อยแช่เกลือเรียบร้อยแล้วครับผมตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีครับผม อันนี้หกสิบห้า ฝั่งนี้จะว่างหน่อยฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาย่างปลาเค็มแปดสิบบาทนู่นไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอนั้นเพื่อนนะ ปลาซิวเนี่ยแปดสิบบาท อันนู้นปลาอะไรปลาแปบนะมั้งเนี่ยหกสิบห้าบาทประมาณนี้ เอออันนี้อะไร ปลากระหลด ปลากระหลดตัวลาย ตัวมันก็จะลายหน่อยแบบนี้ แบบลายกับไม่ลายมีสองแบบอันนี้มันปลาหลดหรือปลาฉลาด ประมาณสักนี่ครับ สามนิ้วเนาะทำเป็นปลาเค็มโลละสี่สิบบาท อ่าฝั่งนู้นคางปลาจีนอ่าสามสิบห้าบาทอันนั้นท้อง ท้องปลาเล็กอ่ะตัวเล็กประมาณนี้ อันตัวใหญ่ก็มีราคาเดียวกัน โอ้ใหญ่นี่เท่าไหร่เลยพี่ เท่ากันเลยร้อยยี่สิบบาทเพื่อนอ๋อ กำลังลงก็มีครับยัง ที่เราเห็นร้านไม่เต็มเขายังไม่มากันเนาะ เนี่ยกำลังลงครับผม นี่ปลาสลิดประมาณนู้นแหละเกือบเป็นโลเลยเนี่ย ไซส์ใหญ่มากเลย <laughs> ปลา นะปลาตะเพียน อันนี้ยี่สิบห้าสี่แพ็คร้อยจ้ะ อ่าดึงเสื้อหน่อยพี่เออนี่ครับผม อ่ะใครสนใจโทรมานะครับอ่าโอเคขอบคุณครับพี่ครับผมอ่ะ มีส่ง ส่งลังโฟมนะพี่เนาะ เดี๋ยวเอเบียบเลยนะ นี่จ้ะนี่ครับผม ไซส์เนี่ยประมาณสี่ตัวโล อ่ะ ตัวใหญ่นะร้อยแปดห้าครับผมโอเคประมาณนี้ ร้านเพชรนั่นแหละครับมาได้เลย อันนี้ร้อยยี่สิบอ่ะ